สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งค่ะ เปิดฉากมาก็เจอสายฟ้าแกล้งน้องค่ะ ส่วนคนสวยของเรากำลังกำลังเล็มกินอาหารอยู่ค่ะ ทองอุไรของเรา แกล้งน้องเบาๆนะลูกสายฟ้า สายฟ้าเขาจะรักน้องเขามากเลยนะคะ รักน้องมากๆชอบเล่นมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกับน้องค่ะ หยอกกันตลอดสองคนพี่น้อง เวลาพี่ไปไหนน้องก็วิ่งตามค่ะ วิ่งตาม ไม่รู้โตมาจะรักพี่แบบนี้หรือเปล่า แอะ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 แกล้งน้องไม่พอหันไปแกล้งสตางค์อีกเราเอ๊ะ แกล้งสตางค์นะคะ อ่ะนี่มามุมนี้ละนี่มามุมนี้ละ ซุกซนค่ะเด็กๆเด็กๆสี่กุมารซุกซนมากๆ พี่ๆก็เอาแต่นั่งตะมุตะมิกันค่ะเด็กๆ ดูความน่ารักมุ้งมิ้งของเด็กๆนะคะ ยังไงแม่กิ่งก็ขอนำเสนอสินค้านะคะ สินค้าที่แม่กิ่งขาย ก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพิมพิลา หรือว่าสบู่ หรือว่าเสื้อผ้า ผ้าคลุมไหล่ หรือว่าผ้าถุงค่ะ สินค้าของเรายังมีอีกมากมายเลยนะคะ ท่านใดสนใจ เอ่อ ก็สนับสนุนแม่กิ่งมาได้ค่ะ เพราะว่าเนาะ สินค้าที่แม่กิ่งขายได้ก็เนี่ยค่ะ เอามาซื้ออาหารให้ลูกๆ ซื้อขนมให้ลูกๆ และที่สำคัญคือซื้อทรายแมวค่ะ เพราะว่าทรายแมวบ้านเราก็ใช้เปลืองมากๆอ่ะหอมกันอีกแล้ว สตูลโดนโดนพี่ทองจันทร์หอมอีกแล้ว ยังไงก็เมตตาสนับสนุนบ้านตระกูลทองของเราได้นะคะ น้ำมันพิมพิลาใช้ดีมากๆค่ะ เท่าที่ได้ใช้ดูแล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านที่ใช้มาก็บอกแม่กิ่งมาว่าใช้ดีค่ะ ใช้ดีบางท่านบอกว่าปวดท้อง ปวดท้องแล้วพอเอาน้ำมันพิมพิลาทาท้องก็หายค่ะ อันนี้คือ เอฟ ซี บอกแม่กิ่งมานะคะ เหมือนกับลักษณะเหมือนกับว่าน่าจะเป็นพวกท้องอืดอะค่ะ ท้องอืด เอ่อ ลมในท้องหรือไม่ก็เป็นพวกคล้ายๆกรดไหลย้อนนะคะ เป็นลักษณะนั้น พอเอาน้ำมันพิมพิลาทาก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น แม่กิ่งก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยให้ข้อมูลมานะคะ แต่ละท่านแต่ละท่าน ว่าใช้อะไรแบบไหน แต่ตอนนี้ดูสตูลแกล้งน้องก่อนค่ะ สตูลแกล้งน้อง วันนี้สตูลแกล้งน้องเหรอลูก ฮะ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งตามเคยค่ะ ผ้าคลุมไหล่แม่กิ่งก็ยังมีเยอะนะคะ ผ้าคลุมไหล่กับผ้าถุงแล้วก็เสื้อผ้า ท่านใดอยากจะดูแบบ ดูแบบก็แอดไลน์มาได้ค่ะ แอดไลน์มาหาแม่กิ่ง แม่กิ่งจะได้ส่งแบบให้ดูเยอะๆเนาะ จะได้ส่งภาพให้ดูได้ว่ามีแบบอะไรบ้าง โอ้ เก่งค่ะเก่ง กระโดดโลดเต้นตกลงมากันเด็กๆ ชาตูน ชาตูนคนสวยอะลูก ฮะ เดี๋ยวนี้อ้อนแม่กิ่งเก่งมากๆเลยค่ะสตูล แม่กิ่งจะขำมากๆกับเวลาที่เขาอ้อน อ่า ดูมิ้วน้อยของเราก่อนค่ะ เมื่อกี้ทำ ทำหลุมอวกาศตกลงมา แล้วก็เล่นต่อเลยเขา ดูดูนะคะ ดูนะคะ มิ้วน้อยของเราสองคนอยู่ในหลุมอวกาศ เด็กๆก็จะมีความน่ารักให้ดูแบบนี้ค่ะ ดูแล้วก็เพลิน ท่านใดทำงานเหนื่อยๆเครียดๆก็เนี่ยค่ะ มาดูพวกเราได้ มาดูพวกเราแล้วก็ทำให้ เอ่อ ทุกๆท่านได้หัวเราะได้อมยิ้มกันได้บ้างค่ะ อ่า แกล้งสตางค์ แกล้งสตางค์ สตางค์เรายังรักเธออยู่นะ ไปไหนลูก ฮะ ดูนะคะ นอนเป็น นางพญาเลยเขา หางฟูเป็นนางพญาเลยลูก ฮะ คนสวยของแม่เนี่ย คนสวยชาตูน แม่กิ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่รัก เอ่อ สตูล แล้วก็รักเด็กๆครอบครัวตระกูลทองค่ะ ที่สำคัญคือ เอฟ ซี สตูลนี่จะเยอะมากค่ะ ทุกท่านจะรักและเอ็นดู อาจจะเป็นเพราะว่าสตูลน้องมีสตอรี่เนาะ ที่ว่าน้องรอดตายมาได้ ทุกคนก็เลยรักแล้วก็เอ็นดู แล้วก็คอยดูพัฒนาการของน้องว่า เออ แต่ละวันแต่ละวันน้องจะเป็นยังไง เนี่ยค่ะ แม่กิ่งก็จะถ่ายทอดความน่ารักของสตูล แล้วก็พี่ๆน้องๆให้ดูทุกวันค่ะ มาคอยรับดูรับชมติดตามพวกเราได้นะคะ แต่ละวันก็จะมีความน่ารักความมุ้งมิ้งแตกต่างกันไปค่ะ แล้วก็ช่วงนี้แม่กิ่งอยากจะบอกว่าพอดีเมื่อวานเมื่อวานกับวันนี้ก็จะมี เอฟ ซี เอ่อทักแม่กิ่งมาค่ะว่ามีอยู่สองท่านทักแม่กิ่งมาอยากให้แม่กิ่งช่วย รับแมวมาดูแลอีกแม่กิ่งก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วแค่นี้ก็บ้านเราก็แน่นแล้ว แม่กิ่งก็รู้ว่าท่านสงสารแมวค่ะแต่ก็อยากให้สงสารแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆด้วยเพราะว่าตอนนี้บ้านเราก็อยู่กันแออัดแล้วค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ที่โทรมาแล้วแม่กิ่งไม่สามารถรับหรือดูแลแมวได้นะคะ ไม่สามารถรับเพิ่มได้แล้วค่ะสำหรับบ้านแม่กิ่งเพราะว่า สี่สิบห้า ตัวมันก็ เกินพอแล้วสำหรับเด็กๆค่ะ เพราะว่าแม่กิ่งก็เนาะก็เราก็อายุแล้วแล้วเด็กๆก็ก็ไม่ได้เลี้ยงเขาแค่วันสองวันหรือเดือนสองเดือน เขาก็ต้องอยู่กับเราไปอีกหลายปีค่ะ ยังไงแม่กิ่งก็ขอโทษขออภัยที่ไม่สามารถรับเด็กๆได้นะคะแล้วก็อยากให้เข้าใจ แม่กิ่งด้วยเหมือนกันว่าทำไมแม่กิ่งถึงรับไม่ได้ บางทีเห็นพวกเขา อยู่กันเยอะๆรวมตัวเยอะๆพวกเขาก็รู้สึกอึดอัดค่ะ อึดอัดและแน่นก็สงสารลูกเหมือนกัน แม่ลูกอ่อนดูนะคะเดินไปไหนลูกก็ตามเป็นพวน สงสารแม่บ้างลูกให้แม่ได้พักบ้างพวกเราเนี่ยฮะ ให้แม่ได้พักบ้าง แม่กิ่งนั่งอยู่ตรงนี้นะคะตรงใกล้ๆตรงเนี้ยเขาก็เดินมาไม่กลัวนะคะ เพียงแต่ว่าจับไม่ได้เหมือนกันแม่สายลุงก็ไม่ต่างจากแม่ลูเซียค่ะ คือมาใกล้ได้แต่ว่าจับไม่ได้ เขาเห็นลูกเขา เขาเห็นลูกเขาเล่นอยู่ตรงนี้ค่ะแม่กิ่งเห็นเขานั่งมองตั้งนานละ เห็นเขานั่งมองลูกเขาเล่นอยู่ตรงนี้ตั้งนานเขาก็เลยเดินมาหาลูกค่ะ เดินมาหาลูกเขา แม่ก็คือแม่นะลูกนะ แม่ก็คือแม่ แม่เสือของเรา ต้องเรียกว่าแม่เสือสาวใช่ไหมลูก แม่เสือสาว ไม่เอาแล้วแม่กลับดีกว่า ตอนนี้ตัวสายฟ้าก็พอๆกับแม่แล้วค่ะ ไม่ค่อยต่างกันเลย กลับไปนอนที่เดิมละ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ